เอาละครับพามาชมแอร์เคลื่อนที่ประหยัดไฟที่สุดนะครับผมแล้วก็สามารถใช้กับพวกรถ10ล้ออย่างนี้ได้ด้วยนะครับผมแต่ว่ารถ10ล้อจะต้องไปแปลงไฟก่อนนะครับหรือใช้กับตัวเครื่องปั่นไฟแบบนี้สามารถใช้ได้นะครับผมก็คือพอดีเลยแหละก็จะมีอยู่ประมาณสัก2ตัว3ตัวประมาณนี้นะครับผมก็ตัวที่1เลยครับก็เป็นตัวที่ผมใช้อยู่นะตอนนี้มันเขียนบอกว่า 9,000 BTU แต่ว่าการกินไฟแล้วไม่ถึงครับอยู่ที่480 วัตต์นะครับผมตัวนี้ค่าตัวประมาณ 3,600 ถึง 3,800 นะครับผม1เลยครับไม่ต้องปล่อยน้ำทิ้ง2ประหยัดไฟ แล้วก็ ข้อเสียก็คือจะมีไอตัวน้ำยาแอร์นะครับก็คือเป็น R290 นะครับตัวนี้จะเป็นน้ำยาแอร์ที่ติดไฟนะครับแต่ว่ารักโลกนั่นเองนะครับผม ก็คือข้อเสียก็จะประมาณนี้ถามว่าเสียงดังหรือเปล่าก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับส่วนตัวรับได้นะครับผมตัวนี้นะฮะ แล้วก็อีกตัวนึงจะเป็นของวิมานนะครับตัววิมานก็คือดีเลยนะครับผม 3,000 BTU นะครับแต่ค่าตัวเขาจะแพงนิดนึงค่าตัวประมาณ 3,800 นะครับแต่ว่าเป็นแบรนด์ที่ดังแล้วก็สินค้าคุณภาพดีครับผม ก็คือมันมีข้อเสียอย่างเดียวก็คือเวลาเราจะล้างแอร์อะไรประมาณนี้จะทำยุ่งยากนิดนึงข้อเสียก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ข้อดีของเขาเลยครับก็คือกินไฟ360 วัตต์แอร์ประมาณ 3,000 BTU นะครับ ถามว่ามันเย็นหรือเปล่าก็เย็นนะครับลมออกมาแรงด้วยแต่ช่องของเขาเป็นช่องเล็กๆช่องที่ลมออกก็คือแต่ลมออกมาแรงสวิงขึ้นลงได้อัตโนมัตินะครับผมแล้วแต่เราจะตั้งหรือไม่ตั้งนะครับ ตัวนั้นก็ดีครับผมก็คือเป็นสินค้าตัวที่ดีตัวหนึ่งไม่ต้องปล่อยน้ำทิ้งเหมือนกันครับประหยัดค่าไฟด้วยใช้กับ รถ10ล้อได้แต่ว่าต้องแปลงไฟรถ10ล้อนะแปลงไฟเป็น มันดี อะไรนะ AC หรืออะไรเขาเรียกไฟอะไรไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกันครับผมลืม <laughs> ลองไปดูนะครับไฟ10ล้อจะเป็นไฟอะไรไม่รู้แต่ว่าต้องเปลี่ยนเป็นอีกไฟอีกแบบนึง ประมาณนั้นครับผมก็จะใช้ได้นะ หรือใครที่มีเครื่องปั่นไฟในรถ10ล้อแบบนี้ก็สามารถใช้ได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับเสียบปลั๊กใช้ได้เลยเย็นๆฉ่ำๆกันเลยทีเดียวไม่ต้องสตาร์ทรถนอนนะใช้กับแอร์เคลื่อนที่ได้เลยครับผม ยิ่งเป็นหัวรถ10ล้อเล็กๆใช่ไหมครับไม่ค่อยใหญ่มากประมาณนั้นอ่ะคือเย็นจนหนาวนอนหลับสบายตื่นมามีแรงทำงานอีกแน่นอนครับผมสำหรับตัวนั้นนะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับผม ก็จะเป็นของ 2,200 BTU 2,000 BTU ประมาณนี้นะครับตัวนั้นค่าตัวประมาณ 3,400 ถึง 3,600 นะครับผม แต่ว่าตอนใช้จะต้องปล่อยน้ำทิ้งออกด้วยนะครับเวลาเราใช้มันจะเป็นเครื่องเล็กๆอ่ะเครื่องแบบเล็กๆมากเลย ก็ใช้ประมาณนอนคนเดียวแบบนี้ได้ใช้ในมุ้ง3ฟุตได้หรือเปล่า มันสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบความเย็นประมาณนึงนะก็คือสามารถใช้ได้ครับผม ก็นอนแล้วก็เปิดพัดลมช่วยอย่างเงี้ยก็พอได้อยู่ครับสำหรับคนที่ไม่ชอบความเย็นนะนั้นพอได้ครับลดได้ประมาณ27องศาประมาณนี้ครับ25ถึง27องศาประมาณนั้นนะแอร์ตัวเล็กๆ 2,200 BTU นะครับหรือไปใช้กับรถแบบนี้ก็ได้หรือว่าเราจะไปกางเต็นท์นอนก็ได้ประมาณนี้ก็คือนอนฉ่ำๆกันเลยทีเดียวแต่ก็ไม่ได้ฉ่ำมากนะครับแอร์ตัวนั้นนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับแอร์ที่แนะนำที่ประหยัดค่าไฟที่สุดณตอนนี้นะครับผม ซึ่งตัวอื่นก็จะกินไฟนะกินไฟมัน กินไฟกว่าแอร์บ้าน ก็ประมาณนี้ครับกินไฟกว่าแอร์บ้านแต่ผมให้ดูอุณหภูมิของผมหน่อยผมมาตั้งไว้นานแล้วก็คือสำหรับตัวนี้ 9,000 BTU แต่มันไม่ถึงหรอกเนี่ย 20.9 องศา อุณหภูมิ ประมาณนี้ครับผมซึ่งเวลาเราเปิดแอร์แล้วมันจะมาโดนตัวเราก็คือจะเย็นๆฉ่ำๆประมาณนี้เลยนะครับยิ่งอากาศเย็นแอร์ยิ่งเย็นนะครับแต่ว่าวันไหนที่อากาศร้อนๆห้องอบอ้าวอะไรประมาณนี้แอร์ก็จะรู้สึกไม่ค่อยเย็นนิดนึงนะครับผมมันก็จะประมาณนี้แหละแต่ว่าใครจะเอาแอร์ตัวนี้ไปก็แนะนำว่าให้ใช้กับมุ้งแอร์นะครับแอร์เคลื่อนที่ทุกตัวเลยนะครับผมออกแบบมาให้ใช้กับมุ้งแอร์เท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดสมมติว่าเราเอาไปใช้ในห้องนั่งเล่นหรือว่าเอาไปเปิดที่อื่นอะไรประมาณนี้ มันจะไม่ค่อยเย็นครับมันจะต้องเป็นพื้นที่ที่จำกัดนะครับผมเป็นพื้นที่ที่เล็กๆอะไรประมาณนี้แอร์มันถึงจะเย็นนะครับไม่ว่าจะเอา 1,500 BTU ประมาณนี้ก็ไม่เย็นนะครับผม ถ้าเกิดไปเปิดในห้องนั่งเล่นอะไรประมาณนี้ประมาณห้องใหญ่ๆห้องเช่าประมาณนี้ไม่เย็นนะครับไม่แนะนำแนะนำเป็นแอร์บ้านดีกว่าจบทุกอย่างครับถ้าเกิดใครอยากไปเปิดประมาณนั้นนะ โอเคครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับแอร์เคลื่อนที่ ของจีน อ้อบอกก่อนว่าไอ้ตัวนี้เป็นของจีนแล้วก็ของวิมานก็จะเป็น แบรนด์ไทยหรือแบรนด์อะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับลืมไม่ได้ศึกษามาแต่ว่าเป็นแบรนด์ที่ดังครับ แล้วก็มุ้งแอร์ของเขาก็มีประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับผมเกือบ 2,000 นะสำหรับมุ้งแอร์ของวิมานนะครับผมแล้วก็ไอ้เจ้าตัวเล็กๆอ่ะก็คือ 2,200 BTU ยี่ห้อ อะไรผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะมีมุ้งประมาณ3ฟุตอะไรประมาณเนี้ยใช้เล็กๆก็ลองไปดูเผื่อใครแบบงบประหยัดนะครับ จะได้เลยครับผม เผื่อใครงบถึงอยากให้จบๆก็แนะนำว่าเป็นของวิมานแล้วกันจบเลย 3,000 BTU มันก็จะได้ความเย็นที่อาจจะเย็นกว่านี้ด้วยนะครับเพราะว่าจากที่ผมเคยสัมผัสมาเคยใช้มานะครับตอนนั้นลมมันจะออกแรงนะครับแต่ว่าผมขายมือสองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขาย ในเพจอะ <laughs> ขายไปเลยมือสองขายไป 3,500 ซื้อมา 8,000 กว่าบาท แล้วก็เกือบหมื่นนะเพราะว่าซื้อมุ้งแอร์มาด้วยประมาณนี้นะครับเกือบหมื่นอะ ขายไปเรียบร้อยแล้ว ขายไป 3,500 โอ้โหเก็บตัวหนักๆเลยใช้ได้ไม่ถึง1เดือนอะขายไปตั้งงั้น โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดผมพูดผิดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ใครมีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมใครจะถามเรื่องแอร์ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเผื่อใครอยากได้แอร์เดี๋ยวผมปักไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะครับผม หรือไปดูในตะกร้าประมาณนี้นะครับเผื่อใครตามมาจากตอนะฮะ <coughs> โอเคครับถ้าเกิดใครจะถามเรื่องแอร์ก็คอมเมนต์มาให้ละเอียดหน่อยนิดนึงก็จะดีนะครับผมจะได้ไม่ต้องไปถามเพิ่มนะครับ <laughs> โอเคครับประมาณนี้แหละครับบ๊ายบาย